ครับออกรอบ EP นี้นะครับ มาที่สนามเดอะรุก สนามรุกโคราชคันทรีคลับนะครับ ปักธงชัย วันนี้วันอาทิตย์นะครับ มา เดินสำรวจสนามอีกสนามหนึ่งนะครับ ของโคราชนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า วันนี้มีใครร่วมขบวนด้วย พี่แจมครับขอแจมนะฮะ ท่านรองครับขออนุญาตถ่ายนะครับวันนี้พาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด มาตีด้วยนะครับ นะครับนี่สมาชิกนะฮะ คนเดิมครับคนเดิมอีกแล้ว กองตองกองช้างครับ วันนี้โอเคนะวันนี้ มาซ้อมนะ กองช้างนะครับ เดี๋ยวมาเจอ นี่ครับ สนาม รบ โคราชครั้งแรก
ไปดูร้านลูกสาว
อันนี้
ได้ไปไหมล่ะไม่ได้ไป
นี่ครับสนามรุก
ไหนก็ไปนอน
สภาพสนามโอเคครับ วันนี้ หลุมหนึ่งเลยนะครับ ทีมทหารกับทีมปกครองนะครับ ทีมมหาดไทยโทษที วันนี้ทีมทหารกับทีมมหาดไทยครับ ตุยกันนะฮะ
อันนี้ ไอ้วงเรื่อยๆครับ
ผมตะคุบไปแล้ว
อันนี้วงคำเหลาครับ
อ้าว
ไปไหนน่ะ
ดีไม่มีกวาดหลังกวาดไล่ๆนะ
จะลอง
จะลวนมาได้จริงเลย
อืม
เนี่ย
โอ้ตรงเลยครับ เยี่ยมครับ
เยี่ยมนี่เขา เรียกว่าตีกอล์ฟ
ครับนาย
มันไวพูด
ท้องถิ่น
ผู้กองของไปขวาเราเลยไม่ชอบไปด้วย
ครับท้องถิ่นทั้งหมดนะครับ หลุมหนึ่งพาสี่ครับ หนึ่งพาสี่นะครับ
นะอันนี้ผมลูกจะขายเยอะไหม
พาสี่ครับ สวยมากครับ
โอ้หาไหน
หาไหนไม่มีแล้วครับ
ไม่เอาลูกเดียวก็พอค่ะนะ
ครับ
นู้นน่ะจะออนแล้ว
ครับ ท่านนายก มาบตะโกเอ็นนะครับ หลุมหนึ่งภาษี สวยครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมครับโอ้โห
แล้วตรงทางไว้
พี่ช้างจะทดสอบอีกหนึ่งบอลนะครับ เนื่องจาก101บอลนะครับ
พี่ออฟมันหลอกหรือเปล่าวะ
ไม่หลอกหรอก สวยมากสวยครับสวย เฮ้ยถูกต้นไม้
ถูกต้นไม้ว่ะ
โอเค
สองช็อตสองครับตรงครับ
ทะลุแล้วมันทะลุอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช็อตสองนายกครับ
เอ้ยอยู่ครับอยู่กลับมาคืนครับกลับมาคืนกลับมาคืน
ครับช็อตสองท่านรองครับโอเค เบรกนิดนึง สวยครับออกซ้ายนิดนึงเลี้ยวขวาไหม โอ้ สีแดงนะก็คือถ่าย แล้วก็กดอีกที ครับนายก รันออกมาแล้วครับ เป็นช้างนะครับขึ้น3ครับ ผลไหม
เดี๋ยวเองว่างไหมเข้าไปเติมน้ำมันให้รถใหญ่รถใหญ่
ท่านรองดีครับท่านรองเยี่ยมครับเยี่ยม วิวสนามดีอยู่ ได้เฮ้ยอยู่ ครับ
นายกจะพัด พานะครับ ไม่ไกล สวยมากครับสวยมากครับโอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียวครับเยี่ยมมากครับ พี่นันนะครับจะพัดพานะครับสามออนครับสามออนพัดพา จะได้พาไหมครับน่าจะได้พานะครับน่าจะโอ้โหปฏิเสธนะครับปากอีกแล้วปากหลุมปฏิเสธแล้วครับ ปฏิเสธนะครับ ท่านผอ.แจ่มนะครับผอ.แจ่ม พัดพา
ก็ยาก ปีหน้าเราจะมาจะลง
ดูดีครับดูดีครับดูดีครับโอ้โห เกือบนะครับผอ.แจ่มเกือบนะครับ
ครับเพื่อนตอง ยิงพาเหมือนกันนะครับ อ้าวประเดิมแล้วครับเยี่ยมครับ เป็นตองเรานะครับผ่าได้ครับ
เกือบไม่ได้ติดหลุมนะ
อืม เออ
ตามราคา
ครับ ท่านลองเซฟพาด้วยครับ โอ้ โอเคครับ ครับมาขึ้นหลุมสองครับ สนาม สวยงามนะครับเชิญ เพื่อนพ้องน้องพี่นักกอล์ฟนะครับ มาเยี่ยม ชมที่สนามรุก โคราชคันทรีคลับครับที่ปักธงชัย ออกก่อนนะครับเมื่อกี้เพื่อนตองได้ พาหลุมแรกไป
อ้าวดีดี
ตามสั่งครับตามสั่ง ดูแคดดี้ของเรานะครับแต่ง ตัวสวยงามมากนะครับ <laughs>
ธีมสีเขียว จะทราบใครเป็นคนบอก
นายกเรียบครับ
สวยครับสวยครับสวยไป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 
โอเค ถามพอแจ่มครับ น้องชายท่านนายกนะครับ โอเค
หลุมสองพาสี่เรียกขวาได้น้องครับ น้ำลุก โคราชคันที่ขับนะครับ จับคู่กับพอจำทำไปสบายครับนี่ครับหุ่นสูสีนะครับ แต่ลูกตีเขานะครับไม้ดีดนะครับ อันนี้เหล็กดีดอันนี้ก้านดีดนะครับก้านดีด ก้านดีดครับก้านดีด ก้านดีดครับก้านดีดครับ นะครับก้านดีดครับผบ.ร้อยผู้พันช้างนะครับก้านดีดก้านดีดก้านดีดครับ นี่ท้องถิ่นนะครับลองดูนะครับ
จอมพลจอมอะไรเขาดูหัวปวกเป็นที่ตั้ง
ไปไหนนะครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ ครับท่านรองผู้ว่านะครับ หลุมสองพาสี่นะครับสองพาสี่ ครับ
ต้นคูเนี่ยแสดงว่ามาจาก
สวยมากครับตรงมากครับตรงมากๆเลยครับ ตรงมากครับได้ตรงครับ ตรงครับ มันมีเหตุผลของมันครับสนามที่มันไปไกลเพราะว่ามันแข็งครับ โอเคพอได้ครับพอได้ครับได้ครับได้ ถ้าไม่กิ๊กครับโอ้ผ่านไปไกลครับไปไกลไปไกล
ตัดระยะไปหน่อย ช็อตสองครับประมาณ70 หลาครับ โอ้โหซ้ายไปหน่อยครับ เป็นช้างครับออกขวาไปครับ สองเลย50นะครับ เป็นช็อตสอง เน้นโอ้ยฉึกครับฉึก ช้าง นายกครับเยี่ยม
ช้าง เก็บโบกี้ครับ
เฮ้ยดีเว้ย
เยี่ยมครับเยี่ยม ดูดีครับดูดีดูดีโอเคนิดหน่อยนิดหน่อย
เอ้า มึงทำไมไม่ชอบ
ครับที่ทางไปสามเป็นพาสาม เป็นสนาม พาสามนะครับลมสามพาสาม
โอ้ส่งดีส่งดี
สั้นนิดนึงสั้นนิดนึง เป็นสองครับ สายนิดนึง
เอ้าวิ่ง
นายกครับปึ๊บ
มันจะ
ขามือ
โอ้ยเนี่ยคนจะตกน้ำ
หลุดเลย สวย บรรยายด้วยนะ สวย
อืม เบรก
สวยครับ โอ้โด่งดี เอาเพื่อนช้างต่อแตะมาเพื่อน โอเคนะครับ วันนี้ทีมของเรายิงเบอร์ดี้1ยิงพา2ครับ สองเยี่ยม
โอ้เก่งอ่ะ
เลยมาก่อนเลยมาก่อน ครับท่านนายก พัดเบอร์ดี้ครับ มาแล้ว สั้นไปสั้นไป
พาใช่ไหมพอให้แล้ว ออกขวาครับมีวิ่งนิดนึงนะครับมีวิ่งนิดนึงครับครับแก้ไขครับไม่เป็นไรครับแก้กับท้องถิ่นจังหวัดจะพัดพานะครับพี่นันครับ พา ไปไหนนะครับท่านมาตามท่านรองนะครับ ครับก็ นายกจะเก็บพานะครับเก็บพา ครับ ดูดีครับดูดีครับโอ้ปฏิเสธครับปฏิเสธนะครับ หลุมปฏิเสธพอจะเก็บ
ผ่า
พาเหมือนกันนะครับ มันแรงปฏิเสธหลุมนะครับ
เยี่ยม
ดูดีครับไม่ได้เลยครับ
ไม่ลงเขา
ให้ลงเหรอ
ครับ
อ้าวต้องให้ลงต้องให้ลง
เพื่อนต๋องเก็บโบฮะ
ทีมผมขึ้นแท่นรอแล้ว
เยี่ยม เยี่ยมครับโบ